สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันพุธค่ะพี่น้องจ๋า มื้ออื่นกับวันที่ห้าธันวาค่ะพี่น้อง น้องเนเน่ก็หยุดเรียนพรุ่งนี้จ้า แม่จะมาเบิงอ่า ไปได้ได้ บักบกมาพี่น้อง บักบกมาสั่งอยู่ สั่งอยู่แอปส่งพี่น้อง บักบกสั่งอยู่แอปส่ง ห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมมาสั่นพี่น้องจ๋า ห้าร้อยกรัม แปดสิบกว่าบาทรวมค่าส่งรวมหยังกะเป็น ร้อยพุ่นละพี่น้อง บก มักบก มักบกแห้งสดมักบกสดตากแห้งค่ะพี่น้องจ๋าเอามาคั่วเอง หลายอยู่ได้หรอเนาะ อยากกิน เดี๋ยวลองดูก่อน สั่งแบบแห้งน้ำจังได้โดน
แม่ไม่เอานี้
ไม่เอานี่วางไว้ที่โต๊ะเลยค่ะคนเก่ง แต่ว่าหน่วยนี้น้อยพี่น้องบ่หน่วยบ่ได้หน่วยใหญ่หรอกค่ะ ไหนลองดูสิ มากบกแห้ง ลองดู แซ่บพี่น้อง ลองสั่งมาเบิงค่ะแอปส่ง พอดีเขาไปเบิงเห็นพอดี ก็เลยอ๋อลองดูสิ อร่อยอยู่นะ แต่ว่ามันอันเล็กอ่ะ อร่อยอยู่ค่ะ
เอาบินมามา
หรอนี่ไงนี่ไงมาแล้วเสาอ่ะนี่ไง แล้วเสา
นี่
อันนี้มันกินไม่ได้นะ
นี่
เออแม่เอาไปคั่วก่อนแล้วแม่เอาให้วาดกิน ต้องคั่วให้สุกก่อนลูก เดี๋ยว เดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จแล้วจะไปคั่วบักโบกให้กินค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อจะไปคั่วโบก แต่ว่าขอกินข้าวก่อนละกันข้าวยังไม่ได้กินเลยค่ะหนึ่งป่าจะพี่น้องไปได้ดึงป่านะ ร้านเดิมเลยค่ะ นึ่งปลาหนึ่งปลานิลเด้อมื้อนี้ได้กินหนึ่งปลานิลเด้อ กินข้าวก่อนแล้วจะไปครัวเดี๋ยวจะพาไปครัวโบกค่ะพี่น้องจ๋า กินข้าวเด้อจ้าพี่น้องค่ะกินข้าวแล้วจ้า อันนี้แก้วเห็ดค่ะพี่น้องแก้วเห็ด แก้วเห็ดฟาง หนึ่งปลา หนึ่งปลาแซ่บๆ
เดี๋ยวแม่จะ ไล่มนต์คาถาจะเสกที่มาให้เป็น
โตบ่ใหญ่ปานใดหรอกค่ะพี่น้อง ตัวกลางๆ
อืมโล
โอ้ยแม่ แม่คิดทำได้ไงอ่ะบราวนี่ช็อกโกแลตมีเค้กอันนี้ด้วย
กินข้าวก่อนหิวข้าวจ้ะ
น้องบิงชิมแล้ว อืมอร่อยไหม
อร่อย อืม
เป็นยังไงอร่อยเนาะ ใช่เป็นบราวนี่ที่ไม่หวานมากด้วยแม่
แม่อยากลองชิมอันนี้ด้วย
เขามีเค้กอันนี้มาด้วยเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะ
อืม
อืม
นึ่งปลาอร่อยพี่น้องแซ่บค่ะ
อืม
โอ
แซ่บดี
อืม
นุ่มมาก
แจ่วเห็ดแซ่บอ่ะ
โอ้ my god
โอ้กิน
แจ่วเห็ดฟางแซ่บ
เร็ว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  โอ
ดูซิจะนัวไหม
้ ใช่ อืมแต่
เป็นปวดปวดท้องแนวใดบุพี่น้อง
อร่อยอะแม่ อืมเขาจะมีผลไม้เป็นแอปเปิ้ล
ใจเป็นโรคกระเพาะ
อืม
ดูก้างก่อน
เก็บขึ้น
อืมเก็บขึ้นลูก
โคตรดี
เก็บขึ้นค่ะ
อื้อหือ กินได้เลยครับไม่ร้อนแล้ว อืมอร่อยไหมโอ้โห
เมนูต่อไปก็คืออะไรนะพ่อ
สเต็กลาวแม่
สเต็กลาว
เราไม่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะ
แม่ไม่รู้เลยอ่ะแม่ไม่เคยกิน
ใช่เป็นแดงแดงซอสแดงป่ะเหมือนซอสมะเขือเทศเนาะเดี๋ยวเราลองมากินกันแม่
บ่หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาบอกว่าเขาให้กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ผักแก้มด้วยแม่
อากาศบ่เย็นแล้วร้อนแล้ว
อืม เป็นยังไง
ร้อนจะเศร้าเอ้ยมื้อนี้
เป็นยังไงเด็กกินได้ไหมแม่ เด็กกินได้
ลองกินกับผักแล้วก็ข้าวเหนียวพอจะแบบ เข้ากันเฉย
มันคือซอสมะเขือเทศ เนาะ
อร่อย
พ่อจุ้งเป็นอะไรเลย
อืมเข้ากันอ่ะ แล้วเด็กกินได้ไหมเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
ลองให้บิงแม็กกินเลย
ดิ้งอาจจะชอบนะ
บิงน่าจะชอบแบบนี้
ไงว่าอ้าปากให้แม่ดูสิ
ดิ้งลองกินนะ
อ๋อเคี้ยวเคี้ยวลูกเคี้ยวเคี้ยว
เดี๋ยวเราทำคำเล็กให้
แล้วกินกับข้าวเหนียว
ไม่เผ็ดเลย
มาแต่ว่า
ใช่
ลุยเลยนะ
สาวน้อยก็อยู่หม่องเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ไม่งั้นกวนแม่
สวยมาก
อ่ะขี่รถมาหาแม่ขี่รถมาอ้ามเร็ว ขี่รถบึ้นบึ้นมาอ้าม
เรามากินกันต่อเนาะ
เออขี่รถบึ้นบึ้นมาอ้ามเร็ว
เดี๋ยวเราขอตัว
งั้นขอตัว
ป้อนป่าสาวน้อยกัน กินเข่าไปแล้วล่ะน้องโนว่าก็ได้ บึ้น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  มาบึ้นใกล้ๆแม่ เก่งจังเลย
อ๋อเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่เมืองลับแล สถานที่แห่งนี้จะมีสัตว์ยักษ์นานาชนิดมากมาย ให้
โนเสาร์ตัวใหญ่ใช่ไหมวะ
ให้เดินด้วยความระมัดระวัง ไปเช่นนั้นก็เกิดอันตรายได้ ไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยมีเสือเขี้ยวดาบด้วย
เร็ว แมงมุมแมงมุมเยอะมาก <laughs> สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ช่องบุ๊คไบยูทูบเราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ จากสัตว์ร้ายไดโนเสาร์อยู่ข้างหลังเรา เราจะวิ่งเป็นวงกลมแล้วก็ออกมาให้ได้นะครับ ไปเข้าไปดูกัน
แล้วเราก็จะ
ใช่ จับมือน้องไปด้วยนะ จริงๆด้วยอ่ะ ที่นี่เป็นเมืองไดโนเสาร์จริงๆด้วย เราจะต้องวิ่งเอาชีวิตรอดให้ได้ พ่อแบงค์จะบอกกติกานะ ใครที่โดนไดโนเสาร์จับตัวเนี่ยก็ไปนะครับ
อืมอืมค่ะ
หืม
อันนี้คืออะไรครับเรสตัวแรกคืออะไร แมมมอสเป็นสัตว์ที่คล้ายๆช้างนั่นเองตัวต่อไปนะครับ
กินข้าวอิ่มแล้วจ้าบัดนี้ก็จะมาทำการคั่วหมักบกด้วยค่ะพี่น้อง จะมาทำการคั่วหมักบกก่อน คั่วซ้ำนี่ล่ะค่ะคั่วครึ่งหนึ่งก่อนเนาะบ่คั่วเบิด คั่วสักครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่ากินคนเดียวบ่มีผู้ใดกินนำ <laughs> หรือจะคั่วเบิดเนาะคั่วเบิดก็ได้ดอกว่าอะ <coughs> คั่วเบิดอะคั่วเบิดก็คั่วเบิด อืม นี่ บัดนี้แม่ก็จะทำการคั่วบกเนาะค่ะ เพิ่งจะสั่งกินครั้งแรกเด้นี่ อัน หมักบกนี่ สั่งในแอปส้มนี่เพิ่งจะสั่งครั้งแรกเด้ค่ะ บ่เคยสั่งหมักบกมากินจักเทื่อลองดูสิ อยากอัน อยากสั่ง อยากสั่ง อยากซื้อมันแซงมาเฮ็ดของหวานกิน แต่ว่าบ่รู้ว่ามันรสชาติเป็นแนวใดพี่น้อง แต่ว่าเห็นแต่เขาบอกว่าแซ่บแซ่บมันกรุบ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 แม่นบ่ล่ะ ลังเลอยู่นี่ อยากสั่งมากินอยู่อยากซื้อมากิน แต่ว่าบ่กล้า ย้านซื้อมาแล้วมันบ่แซ่บ บ่รู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดเหมือนเหมือนเคยกินอยู่นะตากี้โดนแล้ว แต่ว่าจำรสชาติมันบ่ได้ จำบ่ได้ว่ามันเป็นแบบใด ผู้ใดรู้ก็ คอมเมนต์บอกให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อว่ามันเป็นจั่งใดมันแซงอยากเอามาทำหวานกินเบิ่ง ก็บ่แม่นว่าบ่เคยกินเคยกินอยู่แต่ว่าลืมสนิทเลยว่ามันเป็นแบบใดรสชาติมันน่ะ กรุบกรุบกรอบกรอบหรือว่าแบบไหนก็ไม่รู้ <laughs> ย่านซื้อมาแล้วอย่าเอามากินย่านเหมือนเผือกอะ <laughs> บ่ ย่านเหมือนเผือกอะพี่น้องรสชาติย่านเป็นแนวนั้น ถ้ารสชาติเป็นคือเผือกก็บ่สั่งมากินดอก <laughs> มันแซงนึกไม่ออกเหมือนกัน หัวบกกินดีกว่าจ้ะ แตกตบตับตบตับอยู่เสียงบก จั่งใดเขาจะรู้ว่ามันสุกบ่สุกบัดนี้ <laughs> เรื่องที่ไม่น่าโง่ก็โง่โง่นะแม่นี่พี่น้องเอ้ย สาวน้อยกินจักหน่อยอยู่ดอก จะลองเฮ็ดให้ จะลองแกะให้สาวน้อยกินเบิ่งจักหน่อยอยู่ กินหลายบ่ได้ย้านสาวน้อยเมา บ่เคยกินเด้ แต่แม่ชอบกิน มักกินบักบกมันแซ่บเนาะ แต่ว่าทางอยู่บ้านหากินยากแล้วพี่น้อง หาต้นบักบกยากละ <laughs> สำหรับทางอยู่บ้านแม่เด้อค่ะ หากินยาก มองทางอื่นก็คงบ่ยากตรงนั้นหากินง่ายอยู่ เพราะว่าทางแถวบ้านแม่เขาเจ้าตัด ต้นบักบกออกเบิด กินต้องไปกินในป่าในดงไปหาเก็บในป่าในดง ในนาเขาเจ้านาเขาเจ้าก็บ่กล้าไปเก็บเด้อเขาสิไหมเอาซะ <laughs> เนาะไปเก็บของเขามั่วซั่วบ่ได้เด้
โอ้คนนั้นหมดแล้ว
ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า หมักบกขัวได้แล้วค่ะนี่
สวัสดีครับเพื่อนๆ
เอาปะ บกขัวได้แล้วจ้ะ
วันนี้กินไอติมกัน ใครจะไปกินไอติม
ห้องกับลังเนาะพี่น้องจะจะเห็น
เราจะนั่งรถคันเล็กไปโอเคไหม
<laughs> บกขัว
เรานั่งรถสามล้อกันไปเลยนะ
ลองกินดีกว่า แซ่บอยู่ได้ล่ะพี่น้องหอม
เดี๋ยวให้เจ้าหมาน้อยสองตัวนี้ตามไปละ
หอมดีแซ่บอยู่นี่
เดี๋ยวเขาดูนะเจ้าหมาเนี่ยมันจะมันจะวิ่งตามรถเราไป
หิวน้ำ
ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร
หิวน้ำโค้ก
ดูดูตัวนี้ชื่ออะไร สีเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันนะ
อร่อยอยู่ค่ะพี่น้องจ๋านี่ เห็นปะ
ขึ้นรถขึ้นรถ
กระบอกภาษา
คนนี้
บักบกนี่แหละง่ายๆเนาะพี่น้องเออง่ายๆ แซ่บอยู่ค่ะ
ข้างล่างนะ ตอนนี้
เอาถ้วยน้อย เอาถ้วยน้อยมัน
แค่ขึ้นบนรถแล้ว เราพร้อม
แกะไว้ให้สาวๆก่อน
จะมา
แกะไว้ให้น้องโนวาน้องเน่ๆกินก่อนพี่น้อง
เจนขึ้นได้เปล่า
ให้นางลองชิมดูสิ
ไม่เคยขึ้นเหรอ
ครั้งแรกในชีวิต
เหรอ
ตั้งแต่เกิดมา
วันนี้จะกินไอติมอะไรครับ
<laughs> น้องเน่ๆกับน้องโนวาจะเป็นแนวใด
ไอติมไหน โอวัลติน
แต่ว่าบ่ให้กินหลายหรอกย่านเมา <laughs> บ่เคยกินเนาะ
กินไอติมโบ น้องบิง
บ่รู้ว่ากินเด็กน้อยกินสิเมาบ่เมาบ่ตัวบ่รู้แหละแต่ว่า
น้องบิงกินไอติมแตงโมไหม โอ้ยเจ้าหมาน้อยมาหาบิงอีกแล้ว
กันไว้ดีกว่าแก้ กันไว้ก่อน
ไปไปไป
เป็นหยังมามันยาก
ปาปาปา
เป็นหยังมามันยาก ยากหยังวะติ มันบ่มีคนเบิ่งซอย มันไม่มีใครว่างดู มันเป็นอะไรมานี่ยากเลย
ของน้องบิงได้ไอศกรีม โคลาแอปเปิลป๊อปแอปเปิล
อ่ะคลิปนี้กับซ้ำนี่กันได้อค่ะพี่น้องจ้าฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆในด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
หลายสีนะเนี่ยข้างบนก็มีสีหลายสีเลย
แกอันนี้ก่อนเนาะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไป